สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องของ เนื้อหาเกี่ยวกับคำถามที่ว่า Vision กับ Mission อะไรมาก่อน เพราะตอนนี้เราเริ่มเห็นว่า บางองค์กรเริ่มต้นที่วิสัยทัศน์นะ แล้วก็ตามด้วย Mission ก็คือพันธกิจหรือภารกิจ ในขณะที่บางองค์กร เราเห็นว่าอ้าวเขาเริ่มต้นจาก Mission เนี่ยก็คือภารกิจหรือพันธกิจมาก่อน คำถามหลายคนสงสัยว่าตกลงแบบไหนดีกว่ากันนะครับหรือแบบไหนถูกแบบไหนผิด แบบไหนเป็นแบบเก่าแบบไหนแบบทันสมัย วันนี้จะมา เล่าเฉพาะประเด็นนี้ให้ฟังนะอันนี้สืบเนื่องจากการที่ผมได้ไป มีโอกาสได้ไปทำเวิร์กช็อปนะฮะเป็นที่ปรึกษาเป็นวิทยากร ให้กับองค์กรในการทบทวนตัววิสัยทัศน์นะภารกิจแล้วก็ค่านิยมองค์กร แต่วันนี้จะเล่าเรื่อง ระหว่าง vision กับ mission ก่อนว่าเอ๊ะตกลง องค์กรเราควรจะเลือกสไตล์ไหนนะครับ อ่ะก่อนอื่นต้องลองมาดูกันก่อนนะครับว่า ตัวที่ ทำไมคำถามก่อนที่จะมาบอกว่าเราควรจะมี vision มาก่อนหรือ mission มาก่อน คำถามแรกก็คือต้องถามว่า ทำไมองค์กรเราต้องมีเรื่องวิสัยทัศน์เรื่องภารกิจหรือพันธกิจทำไมต้องมีค่านิยม ถ้าเราไม่เอาคำศัพท์เหล่านี้มา มันก็คือการตอบคำถามนะว่าองค์กรนี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะฮะวัตถุประสงค์ขององค์กรคืออะไร นะ ทำไมถึงตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาอันนี้คือคำถามแรกส่วนจะตอบด้วย วิสัยทัศน์จะตอบด้วยภารกิจจะตอบด้วยค่านิยมเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่นี่คือคำถามที่อยู่เบื้องหลังของการมีวิสัยทัศน์มีพันธกิจนะฮะแล้วก็มีค่านิยมองค์กร คำถามที่สองก็คือ แล้วตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาแล้วอยากเห็นองค์กรนี้เป็นอย่างไรในอนาคต นะจะอนาคตระยะสั้นระยะกลางระยะยาวไม่รู้ก็คือบอกให้ได้ว่าองค์กรนี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรแล้วเราอยากเห็นภาพ สิ่งที่เปลี่ยนไปจากวันนี้นะในอนาคตเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ คำถามต่อมาก็คือองค์กรจะต้องทำอะไรบ้างหรือถ้าถามในมุมกลับกันก็คือ องค์กรไม่ทำอะไรบ้างเออ แล้วก็ทำอย่างไร จึงจะมั่นใจว่า นี่คือสิ่งที่เราต้องทำถ้าไม่ทำไม่มีสิทธิ์ไปถึงเป้าหมายที่เราฝันอยากให้เป็นนะครับ คำถามต่อมาก็คืออะไรคือสิ่งที่ทุกคนในองค์กร ควรมีหลักยึดถือร่วมกันนะเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าเป็นการเมืองถ้าเป็นสังคมอะไรต่างๆก็คือเหมือนเขาเรียกว่าค่านิยม หรือว่า คุณค่าร่วมหรือลัทธิหรือความเชื่อที่ทุกคนจะต้องมีร่วมกันมันคืออะไรครับ และคำถามสุดท้ายก็คือ เราอยากเห็นคนเห็นระบบเห็นบรรยากาศในการทำงานร่วมกันอย่างไรถึงจะมั่นใจว่าเราสามารถทำสิ่งที่ต้องทำให้บรรลุเป้าหมายและการบรรลุเป้าหมายสิ่งที่ต้องทำนั้น ช่วยให้องค์กรไปตอบโจทย์วัตถุประสงค์ที่เราตั้งขึ้นมาช่วยให้องค์กรไปตอบได้ว่าเราจะไปถึงเป้าหมายที่เราอยากได้ได้อย่างไรนะอันนี้ก็คือเป็น คำถามเบื้องหลังของการมีวิสัยทัศน์พันธกิจและก็ค่านิยมองค์กร งั้นลองมาดูว่า สองสไตล์สองสำนักสองแนวคิดที่เราเห็นกันในปัจจุบัน ก็คือมีสำนักแรกนะครับนะก็คือ vision มาก่อนก็คือเริ่มต้นที่วิสัยทัศน์ ตามด้วยพันธกิจหรือภารกิจ และมีค่านิยมองค์กรที่เรียกว่า core value นะครับ อ่ะผมก็จะมาชี้แจงหรืออธิบายให้ฟังเหมือนที่อธิบายให้กับผู้บริหารที่เข้าร่วมทำเวิร์กช็อปกับผมนะฮะ ก็จะบอกว่าคำว่า vision ถ้าเราพูดง่ายๆมันคือ ภาพความสำเร็จขององค์กรไม่ใช่ภาพเมื่อวานที่สำเร็จนะ ไม่ใช่ภาพความสำเร็จในวันนี้ด้วย มันคือภาพความสำเร็จในอนาคตนะภาษาอังกฤษเรียกว่า tomorrow ก็คือหมายถึงว่าที่เรากำลังพูดถึงภาพความสำเร็จองค์กรไม่ใช่วันนี้นะมันคืออนาคต ส่วนอนาคตจะไกลแค่ไหนอันนั้นไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่คำว่า vision มันอนาคตก็ ต้องเป็นปีอ่ะมันคงไม่ใช่หนึ่งวันสองวันนะ อ่ะทีนี้ มันคือเป็นภาพในอนาคตอันที่หนึ่งละไม่ใช่ภาพความสำเร็จในอดีตอันที่สองต้องเป็นภาพที่ชัดเจนอ่ะพูดกับใครแล้วทุกคนต้องเข้าใจตรงกันอ่ะ เราบอกเราจะเป็นองค์กรที่ประสบความสำเร็จ โอ้โหทุกคนตีความเนี่ยประสบความสำเร็จด้านไหนเนี่ย ประสบความสำเร็จยังไงเนี่ยประสบความสำเร็จแค่ไหนเนี่ย นะมันยังไม่ชัดแต่ถ้าเราบอกชัดเจนว่าเราจะประสบความสำเร็จในการเป็นธุรกิจ อาหาร ระดับโลกเป็นครัวของโลกนะเป็นอะไรนะ เป็นโรงพยาบาลของโลกนะเป็นศูนย์ ฟิตเนสของโลกเออมันก็ภาพชัดเจนว่าอ๋ออยู่ในธุรกิจนี้แล้วก็ระดับไหนนะครับ แล้วก็ควรจะเป็นภาพที่วัดได้ประเมินได้นะไอตัววิสัยทัศน์ เพราะมิฉะนั้นกลายเป็นว่าตกลงมันใกล้บรรลุวิสัยทัศน์แล้วหรือยังนะครับ อันนี้ก็คือควรจะมี หลักเกณฑ์แนวทางบ้างคำว่าระดับโลกหมายถึงคือเรามีมูลค่ายอดขายสูงสุด เรามีเครือข่ายทั่วโลกครอบคลุมทุก ทวีปหรือเปล่า หรือ สินค้าเราครอบคลุมในทุกหมวดของ ธุรกิจนั้นหรือเปล่านะครับก็จะต้องพอจะวัดได้ประเมินได้แต่คงไม่ต้องเป๊ะเหมือนกับ เค พี ไอ ที่ตั้งประจำปีนะครับ อันนี้ก็คือเราเรียกว่าวิสัยทัศน์ ก็คือภาพความสำเร็จขององค์กรที่อยากเห็นอยากเป็นอยากได้นะครับ มาถึงตัว mission ในสำนักแรกก็คือที่ vision มาก่อนเนี่ย mission ในที่นี้หมายถึงว่าแล้ววันนี้เราต้องทำอะไร คือพอเราบอกว่าเอ้ยพรุ่งนี้เราอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ แล้วกลับมาถามว่าแล้ววันนี้ณตอนนี้ คำว่าตอนนี้ today คือหมายถึงอาจจะปีนี้ช่วงสามปีนี้ห้าปีนี้คือช่วงที่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องทำ หรือถ้าพูดง่ายๆคือไม่ต้องทำ มันคืออะไรครับ ก็พูดถึงว่าถ้าเราอยากจะเป็น อะไรนะธุรกิจประสบธุรกิจชั้นนำระดับโลกเรื่องกาแฟสมมตินะครับ มันก็ต้องมาบอกว่าเราต้องทำวิจัยเมล็ดพันธุ์กาแฟเองหรือเปล่า เราต้องปลูกกาแฟเองหรือเปล่า เราต้องผลิตกาแฟเองหรือเปล่าเราต้องขายกาแฟเองหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ที่เราต้องการมันก็จะบอกว่าปัจจัยสู่ความสำเร็จอะไรเช่นผมบอกว่าเราแค่เป็นร้านขายกาแฟที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของโลกนะหรือเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ก็แสดงว่าปัจจัยสู่ความสำเร็จเราไม่ต้องปลูกกาแฟไม่ต้องทำวิจัยพันธุ์กาแฟก็ได้เพราะเราเป็น ร้านขายกาแฟที่แบบใหญ่หรืออันดับหนึ่งของโลกก็แสดงว่า ภารกิจเราแค่สรรหาคัดเลือกเมล็ดพันธุ์กาแฟที่ดีมาก็พอนะครับแต่ถ้าเราบอกว่าเราจะเป็นผู้นำในธุรกิจกาแฟครบวงจร เราคงไม่ทำวิจัยไม่ปลูกกาแฟคงจะยากนะครับ แล้วสิ่งสำคัญของ mission ก็คือนอกจากบอกว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่ต้องทำไม่ทำไม่สำเร็จ ก็ต้องบอกว่าแล้วเราจะทำแตกต่างจากคนอื่นอย่างไรองค์กรอื่นอย่างไรด้วย เช่นเราจะใช้เทคโนโลยีเราจะใช้ business partner เราจะใช้อะไรก็ว่าไปนะครับใช้ เอ ไอ นะ แล้วก็ อย่าลืมว่าปัจจัยทั้งหมดต้องสัมพันธ์กัน ส่วนใหญ่คำว่า mission เนี่ยเขาเรียกว่า mission statement มันมักจะพูดถึง สิ่งที่องค์กรต้องทำเป็นข้อๆนะเราเรียกว่า mission statement เช่นเราจะสรรหาคัดเลือกเมล็ดพันธุ์กาแฟที่ดีที่สุดในโลก เราจะใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่ปลอดภัยอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็เรียกว่า mission นะครับ ต่อมา core value ส่วนใหญ่เราเรียกว่าค่านิยมองค์กร มันตอบคำถามว่าแล้วเราเป็นใคร ภาษาง่ายๆก็คือว่า เนี่ยเราฝันว่าอนาคตเราอยากเป็นอย่างนี้เราต้องทำอะไรบ้างก็กลับมาถามว่า แล้วระบบการบริหารจัดการเราคนของเราบุคลากรของเราสไตล์ว่าทำการทำงานของเรามันควรจะเป็น ภาพลักษณ์รูปร่างหน้าตาแบบไหน ถึงจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำวิ mission ภารกิจให้สำเร็จเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้ง่ายกว่าเร็วกว่าดีกว่านะครับราบรื่นกว่า ก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนต้องมีความเชื่อร่วมกันสิ่งที่ทุกคนให้คุณค่าร่วมกันสิ่งที่เป็นภาพการทำงานร่วมกันในองค์กรนะแล้วก็ระบบการบริหารจัดการที่มันเอื้อกันกับลักษณะการทำงานของคนนะครับอันนี้คือ องค์กรที่ใช้คำว่าวิสัยทัศน์มาก่อนนะพันธกิจหรือ vision มาก่อน mission นะครับ อ่าต่อไป ค่ายที่สองฮะ ก็คือ mission มาก่อนครับ ก็คือ แล้วก็ตามด้วย vision ตามด้วย core value บางองค์กรอาจจะไม่เรียกคำว่า core value เรียกว่า culture เรียกว่า principle นะครับ หรือ philosophy หรือจะเรียก belief ก็แล้วแต่นะครับ กลุ่มนี้เริ่มต้นจากการตั้งคำถามว่า ก็คือ mission มาก่อนคำว่า mission ในที่นี้ไม่ใช่ mission statement เหมือนอันแรกนะ mission ในที่นี้คือองค์กรนี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร เหมือนตอบคำถามที่มัน โอ้โหกว้างมากเลยนะเราตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เช่นบางองค์กรบอกว่าองค์กรเราตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลสุขภาพชาวโลก ก็แสดงว่าแน่นอนไม่เป็นเรื่องยาอาหารเสริมอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับสุขภาพชาวโลกนะครับ ถ้าเราบอกว่าองค์กรเราตั้งขึ้นมาเพื่อ อะไรนะ สมมุติเพื่อ เพื่ออะไรดีเพื่อ เพื่อเป็นครัวของโลกหมายถึงว่าเอ้ยแสดงว่าเราต้องผลิตอาหารอะไรประมาณนั้น องค์กรนี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะ มันก็จะใน mission จะเขียนว่า เราให้ความสำคัญอยากจะทำอะไร แล้วทำเพื่อใครใครได้ประโยชน์อย่างไรนะครับ ถ้าใครเคยไป อะไรนะดูของ Google ของ Starbucks ก็จะมาแนวนี้เยอะนะครับบริษัทที่มีชื่อเสียงดังๆ โดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีส่วนใหญ่เกิดจากไอตัว mission มาก่อน ข้อหนึ่งที่ mission เกิดขึ้นโดยไม่มี vision มาก่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่าองค์กรเหล่านี้เป็นองค์กร เช่น เป็นองค์กรเทคโนโลยีอันแรกที่ไม่รู้จะแข่งกับใคร จะมาตั้ง vision แบบที่เราเคยเห็นว่าเป็นผู้นำทางด้านธุรกิจ แอปออกกำลังกาย เราคือแอปคนแรกที่ออกกำลังกายอะแล้วจะไปแข่งกับใครอะคือเราเป็นผู้นำตั้งแต่วันแรกที่เกิดอะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ vision แบบเดิมมันใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องมาตั้งคำว่า mission เราเกิดมาเพื่ออะไร เช่นผมบอกว่า องค์กรเราเกิดมาเพื่อให้คนออกกำลังกายได้ทุกที่ตลอดเวลาอยู่ตรงไหนของโลกก็ออกกำลังกายได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ นั่นก็กลายเป็นว่าเดี๋ยว vision คือเป้าหมายแล้วค่อยว่ากัน แต่ mission คือตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะเพราะเราไม่สามารถเขียน vision หรือเป้าหมายได้ตั้งแต่วันแรก โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นสตาร์ทอัพธุรกิจเทคโนโลยี ธุรกิจที่ยังไม่รู้แข่งกับใครตลาดไหนยังไง หรือยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราต้องเปลี่ยนโมเดลธุรกิจยังไงนะครับ แต่มันตั้งขึ้นจากเขาเรียกว่า แก่นของสิ่งที่อยากทำเพื่อใครสักคนนะครับ นะ ก็ก็คืออย่างที่บอก mission ตอบเรื่องสิ่งที่เราอยากทำทำเพื่อใครทำอย่างไร เหมือน Starbucks นะ คือเราจะเสิร์ฟคุณค่านะคุณค่ามันคือกาแฟนะเสิร์ฟคุณค่าให้กับทุกๆคนในทุกๆวันในทุกชุมชนอะไรประมาณนี้นะ ส่วน Google ก็จะบอกว่าอะไรนะ เราจะเป็นคลังข้อมูลของโลกคุณอยู่ที่ไหนก็เข้าถึงข้อมูลของโลกได้นะ ตลอดเวลาทุกๆที่อะไรเงี้ย ก็อันนี้เราเรียกว่า mission คือเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ พอมาถึงตัว vision มันจะ เป็นเป้าหมายคล้ายๆกับ กลุ่มแรกนะครับ vision คือเป้าหมายที่เราต้องการสิ่งที่เราคาดหวัง แต่มันจะกำกับด้วยช่วงเวลากำกับด้วยขอบเขตของเป้าหมาย เขาก็จะมีเป้าหมายสามปีห้าปีหรือเป้าหมายอาจจะไม่ได้กำหนดปีแต่ว่าเราจะลุกธุรกิจนี้เราอยากทำเรื่องนี้ให้สำเร็จนะครับก็จะมีเป้าหมายสิ่งที่คาดหวังวัดได้ประเมินได้ จะเวลาจะกำหนดหรือไม่กำหนดไม่รู้แต่มันก็คือเขาเรียกว่าเป้าหมายที่โฟกัสชัดเจนว่าเราอยากเป็นอยากได้อะไรภายใน ช่วงไหนนะครับ ก็ก็ vision ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆกลุ่มนี้นะครับ ก็คือตั้งขึ้นมาสามปีห้าปีพอได้สำเร็จปุ๊บก็เปลี่ยนนะ revise หรือทบทวน vision ใหม่กันนะครับ ส่วนตัว core value ในกลุ่มนี้มักจะเรียก culture เรียกว่า belief เรียกว่า principle บางที่ก็เรียก philosophy แล้วแต่นะครับ ก็คือคุณค่าร่วมนะ ที่สำคัญที่ทุกคนต้องยึดถือร่วมกันเราเรียกว่าหลักการที่ทุกคนมีอุดมคติร่วมกันนะความเชื่อร่วมกัน แล้วก็พูดถึงภาพของการทำงานร่วมกันบรรยากาศในที่ทำงานจรรยาบรรณแนวปฏิบัติประมาณนี้ เพราะว่ากลุ่มนี้จะให้ความสำคัญว่าไม่ว่าธุรกิจจะเติบโตไปแค่ไหนอย่างไรสิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นถือมั่นก็คือ คุณค่าร่วมนั่นเองนะครับ มีหลายครั้งที่เขาบอกว่าต่อให้เราโตแบบไหนก็ตามแต่เราไม่ละทิ้งเขาเรียกว่าคุณค่า ค่านิยมของเรานะครับอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างเช่น โตได้นะแต่คุณต้องใต้โต๊ะบนโต๊ะหน่อยอันนี้เขาบอกไม่ค่านิยมร่วมเราคือซื่อซื่อสัตย์โปร่งใสธรรมาภิบาลอะไรก็ว่าไปนะครับ สรุปอย่างนี้ครับก็คือ ไม่ว่าเราจะเลือกแบบไหนจะเป็นแบบ vision มาก่อนหรือ mission มาก่อนไม่ใช่สาระสำคัญ ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเรารู้แน่นอนว่าเราอยู่ในธุรกิจไหนเราแข่งกับใครยังไงนะฮะแล้วเราจะใช้คำว่า vision ก็ได้นะไม่ได้ผิดอะไรแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปดูองค์กรต่างๆแม้เขาจะเริ่มต้นจาก vision แต่เราจะไม่เห็นคำว่า จะเป็นองค์กรชั้นนำธุรกิจชั้นนำในประเทศไทยภายในปีไหนเราจะเริ่มไม่เห็นละ หลายองค์กรต่อให้ยังเขียน รูปแบบเดิมคือ vision มาก่อน ก็เริ่มที่จะเขียนแนวเดียวกับ mission ละ นะเช่นเราจะขับเคลื่อนองค์กรด้วยเทคโนโลยีเราจะเป็นองค์กรเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนสังคมมันเริ่มออกมาในแนวนี้มาก นะมันก็เริ่มเขาเรียกว่าผสมผสานสองแนวเข้าด้วยกันเพราะว่าการที่เราจะเขียน vision แบบเดิมว่าเราจะเป็นองค์กรชั้นนำในธุรกิจ น้ำมันธุรกิจปิโตรเคมีธุรกิจการเมนต์มันเริ่มเขียนยากเพราะเราเริ่มไม่รู้แล้วว่าใครคือคู่แข่งกับเราเนื่องจากว่าธุรกิจมันเริ่มกลืนกันนะแยกหมวดธุรกิจเริ่มยากนะครับ หรือบางทีการเขียนไปเนี่ย เขียนวันนี้พรุ่งนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วเราต้องมานั่งเปลี่ยน vision กันตลอดเวลาหรือเปล่านะครับอ่ะก็เลยอาจจะต้องเขียน vision แบบกว้างๆคล้ายๆ mission นะฮะ สรุปอย่างนี้ก็คือองค์กรจะใช้แบบไหนไม่ผิดไม่มีแบบไหนดีกว่ากัน ไม่มีแบบไหนใหม่หรือเก่านะครับ สุดท้ายอยากจะฝากว่าก็กลับมาดูหน้านี้ เขียนแบบไหนก็ได้ครับ แต่ต้องตอบคำถามดังต่อไปนี้ได้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นแนวทางในการที่จะทบทวนตัว Vision Mission หรือ Core Value ขององค์กร โอเคครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสมาชิกรายเดือนของช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ผมมีประสบการณ์ได้ลงมือทำมา แล้วก็มีเรื่องมาเล่าก็คงต้องมาเล่าให้พวกเราฟังอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณทุกคนสำหรับการสมัครสมาชิกแล้วก็ติดตามช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ